สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำกับมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา คณะศิลปินดาราสายบุญนำโดยเอพศิน ฟิวกิติกร อาจารย์ป๊อบโชตนพร ปอนธนัทโฟมอนชัชนันท์ คอปเตอร์ใจสิงห์ และอาจารย์หญิงพัฒน์ครับ ร่วมเดินทางเข้าพบหนังสือพิมพ์เดลินิวส์โดยบรรณาธิการผู้พิมพ์โฆษณาคุณอภิชัยรุ่งเรืองกุล หลักๆหัวใจคือการเผยแพร่พันธกิจอันสำคัญของมูลนิธิพระสีวลี พร้อมทั้งยังได้มอบพระสีวลี พร้อมทั้งยังได้มอบภาพถ่ายภาพยนตร์พระสีวลี อันเป็นพระสีวลีที่เป็นมหามงคล ให้กับทางคุณอภิชัยรุ่งเรืองกุล ให้เกิดความสุขความเจริญ ก็มีการถ่ายภาพเป็นมงคลที่ระลึกร่วมกัน และก็เกิดความปิติยินดีในการเผยแพร่หลักธรรมพระพุทธศาสนา หลักธรรมจริยธรรมที่ทำให้ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรือง ท้ายนี้ก็ขออ้างถึงคุณพุทธรัตนะทั้งสามประการ อันประกอบด้วยคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระคุณบิดามารดาอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ ให้เจริญรุ่งเรืองในปี 2565 ที่จะมาถึงนี้ครับ แล้วพบกันกับมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ กิจกรรมดีๆที่เรานำเสนอ สาธุ 777 นะชาลีติ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณนะคะ มีอะไรก็เหมือนเดิม
ครับก็ในนามขององค์กรมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญนะครับ ก็วันนี้รู้สึกปิติยินดีที่ได้มีโอกาสมา นำเสนอนะครับ สิ่งที่พวกเราได้กระทำในนามขององค์กรการกุศลนะครับ ที่จะผลักดันในด้านของจริยธรรมศีลธรรม ให้ก่อเกิดประโยชน์ในสังคมบ้านเรานะครับ ซึ่งเป็นหัวใจพื้นฐานในการ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ถ้าเรามีสองสิ่งนี้เนี่ยความผลักดันที่เราปรารถนาอันแรงกล้าเนี่ยไปด้วยกันพร้อมกันเนี่ยก็ถือว่าจะประสบผลสำเร็จได้ง่ายนะครับ เพราะว่าในฐานะที่เป็นองค์กรที่เป็น สาธารณชนนะครับ ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แล้วก็มุ่งมั่นในการทำความดีสืบมานะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสมอบพระสีวลีนะครับ รุ่นลงเสา 235 ต้น แล้วก็เป็น รุ่นที่ฐานะมั่นคงด้วยนะครับ แล้วก็มีการผ่านพิธีพุทธาภิเษกมากว่า 500 วาระทั่วประเทศแล้วนะครับ ก็มอบให้กับทางท่านบรรณาธิการเดลินิวส์นะครับ ซึ่งเป็นสื่อสังคมที่ยอดเยี่ยมในการเสนอข่าวมาในประเทศไทยที่อย่างมีคุณภาพนะครับ ก็ให้เกิดความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ขออ้างถึงคุณพุทธรัตนะทั้ง 3 ประการ อันประกอบด้วยคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์จงอำนวยอวยชัยให้ท่านและครอบครัวคณะทำงานทุกท่านทุกภาคส่วน มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด จงพลันสำเร็จด้วยบุญทุกประการครับท่าน
ครับผม
ครับ
ให้ท่านได้อวยพรกลับหน่อยเนาะ
ครับผมครับ ได้ครับ
ได้ครับท่าน
ครับผมก็ ในนาม
อะไร
ของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะฮะ ก็ขอขอบคุณทางมูลนิธินะฮะ
ครับ
ที่ ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะฮะ
ครับผม
ครับก็ ยังไงก็ ขอให้ทางมูลนิธิเนี่ยอยู่ยั่งยืนตลอดไปนะฮะเพื่อสังคมช่วยสังคมกันฮะช่วยกันครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากท่านครับ
กดติดตามเรื่องราวดีๆได้แล้วที่ YouTube หรือ Facebook Fanpage มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ